สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้นะฮะพี่ตีก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า BMW นะฮะ S1000RR นะครับปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 คันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คันนะครับร้านพี่ตีมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคัน 1 เดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศครับและที่สำคัญเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้จะวิ่งมาเท่าไหร่แต่ขอบอกเลยว่าวิ่งมาเพียงหลักร้อยเท่านั้นครับแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นรถใช้มือเดียว เจ้าของคนเดียวครับ มาชมมาเลยครับรถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมา 770 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับดูไม่ผิดแน่นอนครับนี่นะฮะปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมๆนะครับประกับไฟฟ้าเดิมสวยนะครับมือคลัตช์เดิมไม่มีคดไม่มีงอแผงคอบนล่างเดิมนะครับหัวโช้คไม่มีรอยขันเลยครับเห็นไหมครับใสเหมือนใหม่กุญแจให้มาครบ2ดอก นะครับประกับคันเร่งเดิมๆมือเบรกเดิมๆครับแบบก้านเหรียญนะครับไม่มีคดไม่มีงอเช่นกัน รถคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสติกเกอร์ warning นี่อยู่ครบ กันถังจาก Clever Wolf นะครับ carbon แท้เบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรู นะครับฝาปิดเบาะหลังมีมาให้พร้อมแล้วนะฮะ คันนี้ ในส่วนของชิวหน้าครับจาก Magical ครับนี่เป็นของแท้เลยนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยมากๆนะครับทั้ง2ดวงครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับท่านผู้ชมครับยางหน้าหลังเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับนี่ครับ จาก Pirelli Rosso 3นะฮะจานเบรกด้านหน้าครับท่านผู้ชมเป็นแค่รอยจริงๆครับเห็นไหมฮะ นี่คือ700กิโลเมตรแท้กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับคาลิปเปอร์หน้าเดิมๆนี่ครับแล้วก็นี่ครับการหม้อน้ำแต่งนะครับบนล่างครับจาก Evotech และที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับอกล่างแต่งจาก Limburger นะฮะ กันลมด้านข้างครับจาก Evotech เช่นกัน นี่นะครับ ก็จะมีรอยร่องรอยจากการใช้งานบ้างนะครับ นะฮะนี่ครับกันแข้งแต่งจาก GB Racing สวยเหมือนใหม่จริงๆคันนี้มีครอบเฟรมนะครับแต่ง carbon แท้เช่นกันนะฮะนะครับแล้วก็พักเท้าแต่งฝั่งขวาเซ็นเซอร์ขออภัยครับพักเท้าเดิมนะครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักแต่ที่สำคัญครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะนี่พร้อมกับไวไฟนะครับ นะฮะจาก Austin Racing ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ โอ้โหครับผมต้องบอกว่า ลั่นจริงๆครับคันนี้ เดี๋ยวพี่ตีเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวพี่ตีจะให้ชมนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห เป็นท่อแต่งนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับแบบ full system เลยนะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับคันนี้ฮะ นี่นะครับ สวิงอาร์มฝั่งขวาเดิมสวยนะครับ นี่ฮะ จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับยางด้านหลังครับเต็มๆนะครับนี่คือ700กิโลเมตรแท้นะฮะ บั้นท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวครับศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ นี่นะฮะ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับนี่ครับไม่มีรอยล้มเลยโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับ พักเท้าฝั่งซ้ายเดิมๆครับคันนี้มีอกล่างเดิมให้ด้วยแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเดิมสวยครับ ไม่มีรอยล้มนะครับ นะฮะ นี่ครับโอ้ กาดหม้อน้ำแต่ง นี่ครับจานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆเลยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับ ชุดใต้แผงคอเดิมสวยมากๆเนียบสนิทแน่นทุกจุด รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ 95% สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเรามีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ สุดท้ายนี้ครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ